เมนูนี้เมนูเบื่อกับข้าวครับพี่น้อง อึดแนวอยากแนวกินหลาย กันนี่เลยครับ ต้มมาม่าใส่ไข่สองหน่วยครับ เนี่ยเป็นไดสันเดียววะ <laughs> เบื่อกับข้าวหลายก็ต้มมาม่ากินมันโลดเนาะครับพี่น้อง <laughs> ง่ายๆดี กินแล้วก็แล้วนั่นตั๊ว แต่กินไปกินมามันก็แซ่บของมันอยู่เด้ล่ะ เห็นว่าก็ได้ โดนๆกินเที่ยนึง เบิ่งโลดครับ คุณนายปูนกิน โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นแซ่บคัก <laughs> กินแล้วๆครับ ก็สินัดกันออกไปหาซื้อของ ก็บอกกันว่า เอ้า มันปีใหม่แล้วเด้ เฮาไปหาอีหยังแนวแมบๆมาใส่ห้องพะนะ ผมก็คิดอยู่โดนเติบว่ามันอีหยังแนวแมบๆวะนะ พัดไปฮอดติเพิ่น <laughs> ซื้อไฟมาติดพะนะว่า ก่อนสิไปซื้อไฟก็เล่นว่าวสักก่อนเด้พี่น้อง ลมบ่ค่อยมีดอก แต่ว่ามันก็ขึ้นดีๆพุ้นน่ะ อยู่เทิงฟ้าพุ้น เตียวแนวเตียวแนวเตียวหมุนติวหลิวติวหลิว ยังว่าย้อนว่าลมมันหมุนซั่นเด้ <laughs> มันละกลับหน้ากลับหลังอยู่พุ้นน่ะ จักมันสิไปทางใดดีเนาะ พอแต่เล่นว่าวเสร็จแล้วครับพี่น้อง ก็คือจั่งเว้านั่นละ ก็สิไปหาซื้อฟงซื้อไฟซั่นเด้ ไฟสีหยังวะติ <laughs> สีส้มพะนะว่า เพิ่นละยืนเรียกอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะครับพี่น้อง ข่อยละหนหวย แล้วบ่พากลับห้องจักเทื่อ จักว่าเลือกอิหยังกะดอกกะเดี้ย พลิกหน้าพลิกหลัง พลิกหน้าพลิกหลัง สิเอาก็บ่เอาซะเด้ <laughs> ซื้อเสร็จแล้วครับ บัดทีนี้ก็สิกลับห้องไปทดลองไฟซั่นตั๊ว บัดแรกก็ไปฮอดก็เสียบเบิ่งก่อนว่ามันติดบ่ครับพี่น้อง พอมันติดได้ที่แล้วครับ บัดทีนี้ผมก็สิเอาไปแขวนไปห้อย ให้มันรอบห้องพุ้นละ ปีใหม่ก็บ่ได้ไปไสนำเขาดอกครับ ก็อยู่แต่ห้อง ก็เลยหาซื้อแนวมาเล่นแนวมาห้อย ได้เป็นแบบว่าได้ไปปีใหม่นำเขาแน่ซั่นเด้ <laughs> สมมุติเอาดอกว่า ปีใหม่กับปีใหม่ในห้องเฮานี่ละเถอะซั่นดอกว่า อยู่ส่ำนี้เฮาก็มีความสุขแล้วละ เฮ็ดแต่งานแต่การนี่ละ เก็บเงินไว้ได้เงินหลายๆ ค่อยเที่ยวพุ้นเด้ จักยามใดบุ <laughs>